salmon podcast มันสดอร่อย
film นัวเรื่องอร่อยย่อยจากหนังกับแพร is hungry Mickey Mouse Our Floating Dream ข้าวผัดสับปะรด Soft Power เวรี่ไทยที่ Disney เนี่ยเลือกฉายให้เห็น และนี่คือ film นัวเรื่องอร่อยย่อยจากหนังนะคะกับแพร is hungry รายการที่จะหยิบเอาเมนูอาหารจากหนังซีรีส์หรือว่าการ์ตูนที่ทุกคนชื่นชอบเอามาบอกเล่าให้หิวไปด้วยกันค่ะ คุณและนี่คือเมนูสุดท้ายนะคะในซีซั่นที่2ดังนั้นเราจะหยิบเมนูนี้มาค่ะข้าวผัดสับปะรด ชิปกับเดลนี่สองพี่น้องขายของในคลองในกองก็มีแต่ถั่วดีๆเพิ่งเด็ดมาสดๆเอาให้กินให้หมด <laughs> ความฝันฉันเป็นจริงแล้วนะ คือการร้องเพลง ใน podcast อย่าเพิ่งเปลี่ยนหรือว่าปิดคลิปไปไหนนะคะคุณอยู่กันก่อนค่ะที่ต้องร้องเพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้มันไวรัลมากๆเลยนะคือถ้ามองกลับไปประมาณเมื่อ3ปีที่แล้วนี้เนี่ยเพลงนี้เนี่ยทุกๆแพลตฟอร์มถูกนำมาใช้หมดเพราะมันคือเพลงนะคะที่มาจาก short แอนิเมชันของ Mickey Mouse นะคะความยาวประมาณ3นาทีกว่าๆชื่อเรื่องว่า Our Floating Dream นั่นเองอ่ะเหตุผลก่อนว่าทำไมเราถึงเลือกหยิบยก EP นี้นะคะเป็นเมนูข้าวผัดสับปะรดคือเราอ่ะรู้สึกว่า EP สุดท้ายของซีซั่นแรกอ่ะเราก็พูดถึงเรื่องของ Soft Power แต่เมนูนั้นเนี่ยจะเป็นโดรายากิจากประเทศญี่ปุ่นเราก็เลยอยากจะใช้ข้าวผัดสับปะรดซึ่งถือว่าเป็น Soft Power ของประเทศเราเองแต่ต้องขีดเส้นใต้ตรงนี้ว่าเราไม่ได้ทำเองนะจ๊ะอันเนี้ยเป็นมุมมองสายตาจากคนต่างชาติที่ title ใหญ่มากเขาคือ Disney นั่นเองค่ะเราก็เลยหยิบเรื่องนี้เอามาพูดปิดท้ายเลยดีกว่าและแอนิเมชันเรื่องนี้นะคะฉายครั้งแรกเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายนเมื่อปี 2019 นี่มันประมาณเกือบ5ปีแล้วเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนื้อเรื่องค่ะคุณไอช็อตที่แบบชิปกับเดลร้องเพลงเราเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นตาแต่ทั้งเรื่องเนี่ยมันจะมีความยาวอยู่นะคะประมาณ3นาทีกว่าๆแล้วทั้งหมดคุณเนื้อหาคือพูดถึงความเป็นไทยมากๆเปิดฉากมาเนี่ยก็เป็นตลาดน้ำใช่ไหมมีมินนี่เป็นแม่ค้าขายข้าวผัดแจวเรือมาเพื่อจะมาจอดรถที่ท่าเบอร์999จังหวะที่กำลังจะจอดเรือนี่แหละพ่อค้าสับปะรดคุณมิกกี้เนี่ยค่ะเขาก็แทรกเรือเข้ามาจอดทำให้ทั้งสองเนี่ยต่างฝ่ายต่างแย่งที่จอดเรือเพื่อจะทำมาค้าขายความวุ่นวายก็เกิดขึ้นจนในที่สุดบรึ้มกลายเป็นข้าวผัดสับปะรดดีอันนี้คือเนื้อเรื่องย่อๆนะคะแต่ ถึงแพรจะเล่าเรื่องให้ฟังเนี่ยเราก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดหาดูเพราะว่ามันดูง่ายค่ะ search Google ปุ๊บคุณก็เจอเลยแล้วเนื้อเรื่องมันน่ารักจริงๆแล้วเราชอบ detail เล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ความเป็นไทยเอาไว้อะเช่นเปิดฉากมาใช่ไหมเราก็จะเจอเรือขายไอศครีมแล้วในนั้นทั้งเรื่องทุกคนเขาพูดภาษาไทยกันหมด หมดจริงๆอะฉากแรกขายไอติมอย่างเงี้ยก็จะมีแบบพ่อค้าขายไอศครีมนะคะในกะลามะพร้าวแล้วแบบพอจ่ายเงินกันเสร็จเรียบร้อยพ่อค้าแม่ค้าก็พูดว่าขอบคุณค่ะอย่างนี้เลยมีทั้งแบบเรื่องของภาษาแบบสวัสดีครับสวัสดีค่ะไม่เป็นไรใดๆคืออยู่เต็มไปหมดแล้วสำเนียงชัดมากๆนี่เรายังไม่รวม detail ของแบบอุปกรณ์ต่างๆเนาะที่อยู่ในเรื่องอะอย่างเรืออย่างเงี้ยมันมีทั้งเรือพายเรือยนต์เรือโดยสารที่เข้ามาร่วมฉากแล้วมันมี detail ความเป็นไทยกาบเรือเขียนว่าแบบร้านขายไอติมแบบนี้เลยอะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนะ คือถ้า detail ความเป็นไทยมันเยอะขนาดนี้เนี่ยนี่คือรอดู end credit เลยอะว่ามีคนไทยอยู่ในทีมหรือเปล่าแล้วคำตอบก็คือ มีค่ะเอ้ย มีหนึ่งคนนะคะนั่นคือคุณควินซี่สุรสมิทคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นนักแต่งเพลงในเรื่องแล้วก็เป็นคนแต่งเพลง Chip กับ Dale นี่แหละแต่ต้องบอกว่าถึงจะบอกว่าเขาเป็นคนไทยเนี่ยแต่เขาคือเชื้อสายไทยอเมริกัน gen 2เนาะที่ทั้งเกิดแล้วก็โตที่อเมริกาเลยคุณแม่เนี่ยจริงๆเป็นคนอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีย้ายไปที่อเมริการวมไปถึงคุณพ่อเนี่ยก็เป็นคนจังหวัดขอนแก่นตัวของคุณควินซี่นี้เนี่ยอ่ะพ่อแม่ย้ายไปเขาก็ไปเกิดแล้วก็โตที่นู่นดังนั้นเนี่ยทั้งเรื่องคุณเขาคือคนไทยเพียงหนึ่งเดียวแล้วนอกนั้นเป็นฝรั่งมังค่าทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ฟัง ดูแล้วเราก็เลยสงสัยไงว่า เดี๋ยวนะอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ดิสนีย์เนี่ยหยิบยกเรื่องนี้และพูดถึงความเป็นไทยขนาดนี้ที่สำคัญทำไมถึงต้องยกข้าวผัดสับปะรดเนี่ยมาเป็นแกนของเรื่องด้วยเราก็ไปตามหาเลยค่ะแล้วก็ไปเจอบทสัมภาษณ์ของทีมผู้สร้างทั้งผู้กำกับคนเขียนเรื่องคนเขียนลายเส้นนักแต่งเพลงอ่ะเขาก็บอกเลยว่าการที่เขาหยิบเรื่องของข้าวผัดสับปะรดเนี่ยมาเป็นเมนูเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเมนูนี้เนี่ยมัน represent ความเป็นไทยมากๆคือพูดถึงข้าวผัดสับปะรดมันคืออาหารไทยเลยอันนี้ในมุมมองของต่างชาติเนาะและที่สำคัญตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เคยทานมาก่อนแล้วเขาก็ชอบมันมากแล้วนอกจากนี้เนี่ยอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของเมนูแล้วก็ความสมจริงเนาะตัดกลับมาเรื่องของภาพบางเขาก็รู้สึกว่าสับปะรดอะเชฟของมันมีความน่ารัก แล้วก็มีลักษณะที่เตะตาดังนั้นพอเราเอาสองเรื่องนี้เอามาอยู่ใน short animation น่ะเขาคิดว่ามันน่าสนใจและที่สำคัญ เรื่องราวของรสชาติในตัวมันเอง เอ้ยเขามองถึงขนาดนี้เลยนะคุณ เขาบอกว่ารสชาติของข้าวผัดสับปะรดอ่ะมันคือความผสมผสานกัน มันมีเรื่องของความหวานจากตัวผลไม้ ความฉ่ำจากตัวผลไม้ แล้วก็มีความเป็นอาหารคาวของข้าวผัด มันสามารถสื่อสารถึง character ของตัวละครหลักได้ นั่นคือ Mickey Mouse แล้วก็มินนี่เมาส์ที่ต่างคนต่างมีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างแตกต่างกัน แต่เมื่อความแตกต่างสองขั้วมาเจอกัน มันก็ทำให้เกิดสิ่งวิเศษเหมือนข้าวผัดสับปะรด <laughs> คุณเขาคิดกันขนาดนี้จริงๆนะ แล้วในบทสัมภาษณ์เขาบอกด้วยนะว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่แบบเป็นทางเลือกแรกเนอะเขาคิดมาเยอะมากว่าจะใช้อะไรเป็นตัวเล่าเรื่องถึงวัฒนธรรมความเป็นไทยได้ แล้วเขาก็เลือกนี่แหละ เมนูข้าวผัดสับปะรดเพราะเขาชอบมันมาก และที่สำคัญเนี่ยเขาวาง background เกี่ยวกับเรื่องของตลาดน้ำเพราะเขาก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันก็สื่อสารถึงความเป็นไทยไม่แพ้กันอ่ะนี่คือบทสัมภาษณ์นะคะของทีมสร้างซึ่งพวกเขายอมรับเลยว่าพวกเขาทำงานกันหนักมากเพราะมันเป็นการพูดเรื่องของวัฒนธรรมภาษาที่ไม่ใช่ของชนชาติตัวเองเนาะแล้วผลค่ะที่เราได้เห็นกันอยู่อย่างชัดเจนเลยคือมันประสบความสำเร็จมากเลยนะทุกคนเพราะว่ายอดใน YouTube นะคะช่องทางเดียวที่เราเข้าไปดูเนาะตอนนี้มีคนชมหรือยอดวิวเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ53ล้านวิวแล้วระยะเวลาที่เขาเอาคลิปเนี้ยมาลงอ่ะ3ปีเองนะเราก็เลยรู้สึกว่าเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆน่ะโอ้โหตัวอื่นน่ะยอดอาจจะแตะแบบหลัก10ล้านได้แต่ว่าระยะเวลาสั้นกว่าเราก็เลยรู้สึกว่ามันทำงานมากๆสำหรับเมนูข้าวผัดสับปะรดอันนี้และที่สำคัญมันไม่ได้ไวรัลแค่ทั่วโลกเท่านั้นตัดกลับมาที่บ้านเราคุณที่สุด บอกแล้วว่าย้อนกลับไปช่วงเวลานั้นน่ะไม่ว่าเราจะเปิดไปทางไหนหรือเอางี้แค่แพร search ใน Google คำว่าข้าวผัดสับปะรดมันจะตามมาเลยว่าสูตรที่มารีวิวเมนูและเขาห้อยท้ายว่าเมนูที่หยิบมาพูดในแอนิเมชันของดิสนีย์เห็นป่ะมันเหมือนเป็นการปลุกกระแสให้ข้าวผัดสับปะรดเนี่ยได้เกิดขึ้นอีกครั้งหรือมีแสงเนี่ยฉายลงมาให้น้องอีกครั้งหนึ่งและคุณไวรัลจนถึงขนาดไหนจนถึงขนาดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีอ่ะเขาโพสต์เรื่องเนี้ยขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าเขามีแผนเลยนะว่าจะยกเมนูเด็ดอย่างข้าวผัดสับปะรดเนี่ยเป็นการชูการท่องเที่ยวเพราะว่าตัวสับปะรดเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นของดีของดังอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีแล้วที่ราชบุรีมีตลาดน้ำด้วยอ่ะตลาดน้ำดำเนินสะดวกซึ่งดังมากๆทั้งในแวดวงของคนไทยและก็คนต่างชาติเนี่ยดูสิมันกลายเป็นถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศเลยนี่คืออำนาจของ Soft Power ของจริง แล้วมันเป็น Soft Power แบบไทยๆที่ทำโดยต่างชาติอันเนี้ยเราก็เลยคิดต่ออีกว่าเดี๋ยวนะคือเขาหยิบมาพูดแล้วมันทำให้กระแสข้าวผัดสับปะรดมันกลับมาอีกรอบนึงมันเลยทำให้เราตั้งข้อสังเกตและสงสัยว่าที่มาที่ไปของมันมาได้ยังไงอ่ะ น่าคิด และประเด็นคุณพอมาถึง film นัวที่เราจะต้องหยิบยกเรื่องของเมนูมาพูดคุย หลายคนอาจจะบอกว่าอ่ะ พูดถึงเมนูของบ้านตัวเองไม่ยากข้อมูลมันต้องมีหาง่ายคุณภาษาเดียวกันหา search ไงก็เจอเอาจริงๆยากมากเพราะอะไรเพราะการที่มันเป็นเมนูไทยเนี่ยแหละถึงได้ยากประเทศเราต้องยอมรับตรงนี้ค่ะว่าเป็นประเทศที่เราไม่ค่อยจดบันทึกอะไรเอาไว้มากนักดังนั้นดิฉันค่ะต้องสวมวิญญาณนักสืบโคนันคินดาอิจิอากาธาคริสตี้หรือแม้กระทั่งเชอร์ล็อกโฮม <laughs> ทุกองค์ต้องลงร่างฉันแล้วนะเพราะว่าฉันจะต้องไปสืบหาว่าสรุปแล้วเนี่ยต้นกำเนิดจริงๆนะคะของข้าวผัดสับปะรดเนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไงอ่ะไหนๆเราจะพูดถึงเมนูนี้เนาะงั้นเราขอ deconstruct ค่ะโอ้โห ใช้คำไฮโซไหม deconstruct เนี่ยมันคือการแยกองค์ประกอบ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆหา จากแต่ละจุดแล้วค่อยเอามาเชื่อมโยงกันวัตถุดิบหลักๆจริงๆเนี่ยแน่นอน1ต้องมีข้าวผัด2ต้องมีสับปะรดแต่ signature ของน้องเนี่ยมันก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าหมูหยองเพิ่มด้วยแต่ว่า2สิ่งเนี้ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักมากนักดังนั้นเราจะขอดูที่มาเนาะของวัตถุดิบหลัก2อย่างนั่นคือข้าวผัดและสับปะรดค่ะเริ่มที่ข้าวผัดต้นกำเนิดของข้าวผัดเนี่ยเอาจริงๆมันยังไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นว่าใครเป็นคนทำเมื่อไหร่แต่ข้อมูลของนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่นะคะเขาเชื่อกันว่าน่าจะเกิดที่ประเทศจีนสมัยราชวงศ์สุยเมืองหยางโจวในคริสตศักราชช่วงราวๆประมาณ589ถึง618ซึ่งเมืองหยางโจวเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณตอนกลางของจีนเลยเซี่ยงไฮ้ขึ้นไปหน่อยอ่ะอันเนี้ยเป็นข้อมูลที่เราเชื่อว่าน่าจะมาจากประเทศจีนเนี่ยเพราะว่าลักษณะการทำอาหารของคนจีนนี้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการผัดกับกระทะแล้วข้าวผัดมันก็คือการเอาข้าวมาผ่านความร้อนด้วยกระทะนั่นเองค่ะอันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นแรกเนาะแต่ก็จะมีอีกหนึ่งความเชื่อค่ะที่เขาบอกว่าจริงๆข้าวผัดเนี่ยน่าจะเกิดทางตอนใต้ของจีนเพราะว่าคนจีนทางตอนใต้เขาจะชอบกินข้าวแล้วข้าวผัดเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวแทนเลยนะของอาหารจีนทางตอนใต้จะมีหลายต่อหลายเมนูมากและจากข้อมูลของ The Daily China นี้เนี่ยเขาก็บอกด้วยว่าเทคนิคการผัดที่ใช้ในการทำข้าวผัดเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมในช่วงปลายของราชวงศ์หมิงซึ่งราชวงศ์หมิงเนี่ยจะอยู่ราวๆคริสตศักราช 1368 ถึง 1644 เห็นไหมตอนนี้นักประวัติศาสตร์เองเขาก็ยังมีความเชื่อ2อันเลยนะว่าอันนึงเป็นจีนภาคกลางศตวรรษที่5เลยอะกับอีกอันนึงคือเป็นจีนทางตอนใต้อันเนี้ยเรายังไม่สามารถชี้ชัดได้แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณ อันเนี้ยรู้ได้แน่นอนว่าเกิดที่จีนเนาะแล้วที่สำคัญมันก็ได้รับความนิยมทั่วประเทศจีนแล้วก็ถูกส่งต่อไปเป็นวัฒนธรรม ต่อไปที่ญี่ปุ่นเกาหลีเข้ามาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยอินโดแล้วมันก็ข้ามไปทวีปยุโรปแล้วก็ข้ามไปที่อเมริกาแล้วมันก็กลายเป็นวัฒนธรรมทั่วโลก คุณ เห็นป่ะมันเป็นสิ่งพื้นฐานที่แบบ เหมือนใครๆก็ทำได้ทุกประเทศก็จะมีข้าวผัดเป็นของตัวเองแต่สิ่งที่เราชื่นชอบ ในเบื้องลึกเบื้องหลังของเมนูข้าวผัดมีหนึ่งข้อสันนิษฐานค่ะ Eat China เขาเขียนเลยนะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะสรุปไม่ได้ว่าข้าวผัดเนี่ยเกิดที่ช่วงเวลาไหนแล้วเกิดขึ้นเพราะใครแต่ วัตถุประสงค์ของการทำข้าวผัดเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเกิดจากการทำเป็นเมนู leftover ค่ะ เมนู leftover คืออะไรหลายคนอาจจะยังสงสัยเนาะ leftover คือเอาของเก่า ที่ยังสามารถกินได้เอามาสร้างสรรค์หรือรังสรรค์เป็นเมนูใหม่ ข้าวผัดคือการเอาของเหลือหรือกับอะไรก็ได้ที่เหลือหรือเศษเนื้อหรือเศษแบบ ผักใดๆก็ได้ที่มีเอามาทำใหม่ให้มันกินได้และที่สำคัญมันอร่อยขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ยนี่คือจี๊ดใจมากว่าเฮ้ยคนจีนทำ zero food waste กันตั้งแต่สมัยศตวรรษที่5 ชอบไงเพราะว่าเราชอบเรื่องนี้อยู่แล้วเนอะแล้วเนี่ยมันก็คือได้เห็นเรื่องเนี้ยร้อยเรียงผ่านแบบนักประวัติศาสตร์ที่เล่าให้กับพวกเราฟังอ่ะอันนี้คือเมนูของข้าวผัดรู้แล้วว่าเกิดที่ประเทศไหนแล้วก็รู้แล้วว่าใครทำให้มันกระจายออกไปกลายเป็นวัฒนธรรมพื้นฐานทั่วโลกขนาดนี้งั้นเราตัดกลับมาที่สับปะรดค่ะหลายคนอาจจะไม่เชื่อแต่เนี่ยไปหาข้อมูลแล้วก็ตกใจว่าประเทศไทยค่ะเราส่งออกสับปะรดกระป๋องเป็นอันดับหนึ่งของโลก และที่สำคัญพื้นที่ที่ปลูกสับปะรดมากที่สุดและมีโรงงานสับปะรดมากที่สุดในประเทศไทยคืออำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รองลงมาก็คือราชบุรีเพชรบุรีพิษณุโลกระยองนั่นเองเขาบอกเลยนะว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยสามารถหยิบยกขึ้นมาให้เป็นมหานครสับปะรดของไทยและโลกได้เลย เบอร์นี้นี่คือเอาจริงๆไปเปิดหาเลยอะยอดส่งออกของประเทศไทยเป็นยังไงแล้วเขาบอกคำนี้มาแล้วก็เลยแบบจริงเหรอประเทศเราปลูกสับปะรดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่มันเป็นเรื่องจริงจริงๆค่ะงั้นเราก็ต้องมาสันนิษฐานกันนะว่าเอ๊ะและไอ้สับปะรดเนี่ยที่เราส่งออกไปทั่วโลกขนาดนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงเป็นข้อสันนิษฐานค่ะทุกคนเขาบอกว่าสับปะรดเนี่ยน่าจะเข้ามาที่ประเทศไทยในช่วงของสมเด็จพระนารายณ์โดยชาวโปรตุเกสนะคะนำสายพันธุ์อินทรชิตหรือว่าสายพันธุ์สเปนิชเนี่ยเข้ามาผ่านการเดินเรือเข้ามาทำการค้าขายเนาะแล้วอยู่ไปอยู่มาค่ะพอน้องเข้ามาปุ๊บปลูกจนคนไทยเองเนี่ยก็เข้าใจว่านี่แหละคือพันธุ์พื้นเมืองของประเทศไทยคือพอเป็นพันธุ์พื้นเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องกลับมาที่ปัจจุบันเนาะปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยมีสับปะรดทั้งหมดประมาณ14สายพันธุ์ค่ะแต่ที่นิยมมากที่สุดเนี่ยนอกจากภูเก็ตภูแลที่เรารู้จักกันดีแล้วเนี่ยอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กินได้ทั้งสดและก็สามารถนำมาแปรรูปได้เป็นสับปะรดกระป๋องที่เราเห็นแล้วส่งออกเนี่ยแหละค่ะมันคือสายพันธุ์ปัตตาเวียหรือที่หลายคนอาจจะคุ้นชินในชื่อพันธุ์ปานบุรีนั่นเองและทุกคน อันเนี้ย เราก็ต้องอยากรู้นะว่าไหนตอนแรกโปรตุเกสเอาเข้ามาเป็นสายพันธุ์อินทรชิตเนี่ยแล้วไอ้ปัตตาเวียมาได้ยังไง ฉันบอกตรงนี้ว่ามันมีการจดบันทึกแล้วจ้า อันนี้ไว้คนเจอว่ามีการจดบันทึกเอาไว้นะคะว่าใครเป็นคนปลูกต้นสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียเป็นต้นแรกและคุณ บทสัมภาษณ์นี้นะคะได้ไปสัมภาษณ์นายประจักษ์หัวใจเพชรและนางสุดจิตเสนีวงศ์ณอยุธยาค่ะซึ่งทั้งสองคนนี้มีความสำคัญยังไงเขาทั้งสองคนคือเจ้าของที่ดินนะคะแล้วก็ทายาทผู้ให้กำเนิดสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียที่ประเทศไทยค่ะฉันกำลังพูดถึงเรื่องของเชื้อสาย ต้นกำเนิดคนที่ทำให้ประเทศเราสามารถส่งออกสับปะรดกระป๋องได้ทั่วโลกนะเธอความสำคัญคือเบอร์นี้นะแล้วเราก็ต้องย้อนไปค่ะในปีพุทธศักราช 2455 เรื่องราวเป็นแบบนี้ค่ะมีแขกปาทานเขามาจากมาลายูคือเขาเนี่ยก็จะเดินทางมาประเทศไทยเนาะเพื่อมาทำการค้าขายซึ่งสิ่งที่เขาเนี่ยทำการค้าคือการค้าวัวเขาก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วก็เข้ามาถึงที่แม่น้ำปราณบุรีนะคะจังหวัดประจวบซึ่งหลังจากที่เขาเดินทางเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็มาพักค้างแรมค่ะที่บ้านของผู้ใหญ่ทองอิ่มทั่วซึ่งผู้ใหญ่ทองนี้เนี่ยคุณมีแขกเข้ามาก็จัดหาอาหารต้อนรับแขกนะคะซึ่งในสำรับนั้นเนี่ยเขาก็มีการเสิร์ฟสับปะรดค่ะซึ่งสับปะรดที่ผู้ใหญ่ทองเสิร์ฟเนี่ยก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองเนาะอย่างที่เราบอกพันธุ์อินทรชิตซึ่ง แขกที่มาพักจ้ะทานเสร็จปุ๊บนางบอกว่า สับปะรดที่ยูเอามาให้ไอกินมันก็ดีนะแต่ของบ้านไออร่อยกว่านี้อีกแต่คืนนั้นค่ะแขกที่มาพักเกิดเจ็บป่วย ผู้ใหญ่ทองเนี่ยก็เลยพาไปให้พระช่วยรักษาจนหายป่วยและทำให้แขกผู้นั้นเนี่ยซาบซึ้งในน้ำใจของผู้ใหญ่ทองเป็นอย่างมากหลังจากนั้นค่ะเมื่อแขกคนนั้นเนี่ยเขากลับประเทศตัวเองแล้วมีโอกาสกลับมาทำการค้าขายอีกครั้งนึงเนี่ยแขกเขาก็เลยได้นำหน่อสับปะรดพันธุ์ปัตตะเวียนะคะ เอามาด้วยจำนวน5หน่อแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ทองเนี่ยก็ปลูกบริเวณบ้านแล้วก็ออกลูกพอออกลูกปุ๊บก็ชิมเฮ้ย อร่อยจริงเหมือนที่เขาบอกเขาไม่ได้ขิงเราแล้วนะของมันดีจริงๆก็เลยเป็นการขยายพันธุ์แจกหน่อนะคะให้กับครอบครัวก่อนแล้วก็ให้คนที่ปราณบุรีก็เริ่มปลูกนะคะพันธุ์ปัตตะเวียกันจะเป็นจำนวนมากจนกระทั่งในปี 2510 ค่ะก็มีโรงงานแปรรูปสับปะรดแห่งแรกขึ้นมาและคุณมันก็ขยายขยายขยายมาจนปัจจุบันอย่างที่แพรบอกประเทศไทยก็กลายเป็นคนที่ส่งสับปะรดกระป๋องนะคะออกไปทั่วโลกค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ทองมากค่ะที่ทำให้เรามีสับปะรดอร่อยๆกินเน่ แต่เมื่อกี้ดีเทลอ่ะอยากขยี้เพิ่มเลยนะ ผู้ใหญ่ เขาป่วยผู้ใหญ่พาไปหาพระว่า <laughs> คุณไม่ต้องตัดตรงนี้ออกนะ <laughs> ฉันแซวผู้ใหญ่อ่ะกลับมานี่คือเรื่องราวของสองอันนะเพราะเมื่อกี้เราแยกส่วนเนาะ วัตถุดิบแรกคือข้าวผัด รู้แล้วมาจากจีน วัตถุดิบที่2คือสับปะรดรู้แล้วว่าทำไมประเทศไทยถึงมีสับปะรดมีเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ตอนเนี้ยอยากรู้หรือยังคะว่าแล้วไอ้ข้าวผัดสับปะรดเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงแล้วสรุปเกิดขึ้นในประเทศไทยใครเป็นคนทำคุณบอกตรงนี้เลยว่าหาชื่อไม่เจอ นี่ไง คือวิญญาณเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยก็เอาไม่รอดแล้วนะ <laughs> ไม่สามารถบอกได้จริงๆนะคะเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานจดไว้ว่าใครชื่อไหนเป็นคนทำแต่พอจะมีข้อสันนิษฐานอยู่ค่ะว่าข้าวผัดสับปะรดเนี่ยเกิดขึ้นมาในช่วงไม่ถึง100 ปีนะคะแล้วสูตรที่ได้มานี้เนี่ยเกิดขึ้นจากพ่อค้าชาวจีนค่ะคุณคือเขาเนี่ยล่องเรือมาขายของนะคะแถวจังหวัดสมุทรสงคราม ที่แถวแถวอัมพวาค่ะแล้วเขาว่ากันว่าคนจีนเนี่ยเห็นคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยว่า ทำไมคนไทยเวลากินข้าวชอบกินข้าวกับผลไม้โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนทั้งกล้วยเอยมะม่วงเอยแตงโมเอยสับปะรดเอยคนโบราณอย่างที่เขาบอกเวลาเขากินข้าวกับสับปะรดในหน้าร้อนเนี่ยเพราะว่าต้องการคลายร้อนคนจีนอาจจะไม่รู้เหตุผลแต่ก็แค่สงสัยว่า ทำไมอยู่ดีเขาเอาสองอย่างนี้มารวมกันแถมชาวจีนพ่อค้าคนนั้นเนี่ยหันไปทางไหนก็เจอแต่สับปะรด เขาก็เลยอ่ะ ทำซะเลยข้าวผัดสับปะรดใส่กุ้งพอทำเสร็จปุ๊บคนไทยได้ชิมก็เฮ้ยอร่อยเพราะมันคือความคาวและหวานมารวมตัวกันในจานเดียวและมันก็กลายเป็นเมนูอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อนะคะของชาวสมุทรสงครามแถบอำเภออัมพวาเลยค่ะแล้วก็ปากต่อปากอ่ะใครที่มาเที่ยวแถวอัมพวาเนี่ยก็จะแบบได้ชิมเมนูนี้และพออัมพวาเริ่มดังนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติก็มาแล้วก็ได้มาชิมข้าวผัดสับปะรดเท่านั้นเลยค่ะข้าวผัดสับปะรดก็ดังไปทั่วประเทศและดังไกลไปต่างแดนด้วยเนี่ยคุณนี่คือที่มาที่ไปของข้าวผัดสับปะรดแต่สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้แพรกรีดมากเท่าไหร่จนกระทั่ง สังเกตอะไรไหมคะ อัมพวาหิ่งห้อยตลาดน้ำข้าวผัดสับปะรดของมิกกี้ เฮ้ยนี่มันคือเนื้อเรื่องที่เราเห็นใน short แอนิเมชันเรื่องนี้นี่นะเราก็เลยอยากรู้ว่าเดี๋ยวนะทีมของดิสนีย์เขา inspire มาจากตลาดไหนอ่ะเพราะเขาบอกว่าเขาทำการบ้านไงดังนั้นเขาก็จะต้องหา location แล้วล่ะว่าตลาดน้ำที่เขากำลังจะวาดขึ้นนี้เนี่ยมันมาจากตลาดไหนเป็นต้นแบบ คนนั้นก็ทำงานเลยจ้ะแล้ว กรีดไปหนึ่งรอบเพราะบทสัมภาษณ์ที่แพรได้ไปเจอนะคุณเขาบอกเลยว่าทีมสร้างแอนิเมชันเรื่องนี้ใช้ location ที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะรวมไปถึงเป็นสถานที่ที่เขาใช้เก็บข้อมูลคือตลาดน้ำอัมพวาและตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะเธอไม่กรี๊ดหรอฉันกรี๊ดนะเพราะว่าเฮ้ยมันคือจุดเริ่มต้นของข้าวผัดสับปะรดนะ แล้วเนี่ย เขารู้ไหมอ่ะทีมดิสนีย์รู้ไหมว่าจุดกำเนิดของเมนูนี้จริงๆก็คืออยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวานี่แหละข้าวผัดสับปะรดเกิดขึ้นจากอัมพวามันเป็นข้อสันนิษฐานแต่พอฉันเจอการเชื่อมโยงเนี่ยฉันเชื่อละจ้ะเฮ้ยมันได้ มันโดน ตอนเนี้ยนักประวัติศาสตร์มองตาเขียวแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีแฟกต์อะไรเลยมาสนับสนุนแต่เชื่อไปแล้วหนึ่งจ้ะอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของข้าวผัดสับปะรดนะคะที่เราเอามาฝากทุกๆคนให้ได้หิวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาจริงๆการที่แพรไปนั่งหาข้อมูลอ่ะแล้วเราก็เห็นข้อมูลตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันอ่ะมันมีสิ่งหนึ่งที่เราตั้งข้อสังเกตเลยนะสำหรับ EP นี้มันกลับไม่ใช่เรื่องที่มาที่ไปแหละสิ่งที่เราสังเกตและรู้สึกว่ามันคาใจเราอ่ะคือเรื่องของการนำมาใช้ให้คงอยู่มากกว่าเราจั่วหัว EP นี้กับคำว่า Soft Power เนาะซึ่ง Soft Power อันเนี้ยมันเป็นคำที่เราพูดกันเยอะมากแล้วบ่อยมากในช่วงเวลานี้จากทุกภาคภาครัฐเอ่ยภาคเอกชนเอ่ยทุกภาคส่วนเลยเราอยากทำให้สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเราก็อยากใช้รากที่เรามีอยู่ทำให้มันยังคงอยู่ได้แต่ทุกครั้งไม่มันถึงแป๊กอะ เราใช้คำนี้เลยนะมันแป๊กจริงๆเราแบบอยู่กับสิ่งนี้มาตลอดเวลาแต่เราหยิบมาเมื่อไหร่มันไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่พอข้าวผัดสับปะรดอะถูกมองจากมุมมองคนนอกมุมมองของต่างชาติมันกลับปลุกกระแสให้ข้าวผัดสับปะรดได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งมันเลยเป็นคำถามว่าทำไมนะ ทำไม และก็ต้องเป็นปัญหาที่เรายังต้องขบคิดกันต่อไป และคุณคะ นอกจากขบคิดแล้ว เราต้องคิดถึงด้วยค่ะ เพราะ นี่คือช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ <laughs> บอกไปตั้งแต่ต้นรายการว่านี่คือ EP สุดท้ายของซีซั่นที่2เนาะดังนั้นค่ะคุณช่วงเวลาต่อจากนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่คุณสามารถย้อนฟังนะคะเรื่องราวทั้งหมดของ film นัวได้ตั้งแต่ซีซั่นที่1จนถึงซีซั่นที่2และที่สำคัญ เราอาจจะได้เจอกันแบบตัวเป็นๆด้วย <laughs> ตื่นเต้นอะไรเบอร์นี้อ้าวตื่นเต้นดิเดี๋ยวเรากำลังจะทำอีเวนต์เล็กๆนะคะเพื่อทำให้เราและคุณได้มาเจอกันดังนั้นตอนนี้กดติดตามทุกช่องทางของ salmon podcast ไว้ก่อนได้เลยค่ะโดยเฉพาะ Facebook Fanpage เนาะหรือว่าจะกดที่ PEAR is hungry ก็ได้เพราะว่าเราจะเอาข่าวสารมาอัปเดตกันเราจะได้เจอกันฉันอยากเจอเธอเธออยากเจอฉันไหมถ้าอยากเจอกดติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ film นัวในวันนี้ค่ะใครอยากฟังเมนูไหนนอกจากนี้อ่ะใส่มาไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะเดี๋ยวเราจะรอเก็บไว้ไปทำซีซั่นที่3นะคะแล้วที่สำคัญก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นที่1จนถึงซีซั่นที่2เราสนุกมากกับการที่ได้ทำข้อมูลต่างๆมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะคะใน film นัวแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะคะ น่ารักมาก happy มากดีใจมากแล้วตอนเนี้ยคนที่ดีใจแรงสุดไม่ใช่ใครพี่ดีตั้มจ้ะ <laughs> ปิดซีซั่นแล้วแม่เราต้องเจอซีซั่นหน้านะจ๊ะฉันไม่ปล่อยเธอไปไหนแน่นอนและนี่คือ film นัวเรื่องอร่อยย่อยจากหนังนะคะกับ แพร is hungry ทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ salmon podcast แบบเสียงตรงไปที่ Salmon แบบภาพมาที่ แพร is hungry สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ